กินบ่เป็นแม่ก็ป้อนนอนบ่หลับแม่ก็กล่อม ตั้งแต่น้อยนั่น ใหญ่มาปานนี้สิเบิ่งเจ้าของบ่ได้อีกบ่รักษาเจ้าของบ่ได้ เป็นหยังมันสิรักษาบ่ได้เอ้า รักษาบ่ได้สิไปรักษาอันอื่นมันสิรักษาได้ แต่เจ้าของยังรักษาเจ้าของบ่ได้ บ่ได้ตนพ่อได้ตนแม่บ่เลี้ยงมาพาใหญ่ ตบผ้าขี้ตีผ้าเหี่ยวเคี้ยวข้าวป้อนนอนไฟกินน้ำอุ่นมา ฮักลูกปานแตงแพงลูกปานหน่วยตา ฮักลูก กินข้าวเอาอาหารเข้าปากลูกให้น้ำก็คายออกให้ลูกกิน ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยบ่มีเงิน เยียวยารักษาก็ไปกู้พี่ยืมน้อง สิดอกแพงปานใดก็กู้เขายืมเขา ย้านลูกตาย ยังน้อยอยู่หา อาศัยตัวบ่ได้ก็อาศัยพ่อแม่ บัดนี้สมาสิรักษาเจ้าของบ่ได้ มันเป็นอย่างอย่างนี้มันรักษาบ่ได้ ให้ไผรักษาให้ให้คุก ให้ตารางบ่ให้ตำรวจบ่ให้ ให้กรมราชทัณฑ์เขา ค้อนคุ้ยหมาเพิ่นบ่รักษา เข้าคุกเขาตีแอวหักแอวคน โซ่เขาผูกขาผูกแขนแข้ง ย่างพอจงจะจงจะจงจะอันนี้ เนี่ยคนรักษาตัวบ่ได้ไปให้กรมราชทัณฑ์บ่รักษา สิเข้าคุกบ่มันดีบ่คุก อยู่นอกให้รักษาก็ยังบ่รักษา พากันย่างเลาะเลยเลยเลย ให้เดินจงกรม ขาขวาย่างขาซ้าย ขาขวาพุทขาซ้ายโธ พุทโธ พุทโธ พุทขาขวา โธขาซ้าย พุทโธ พุทโธบ่เบิ่งเจ้าของซั่นเด้อ ของบ่ของบ่ของ ของบ่ฮักเจ้าของเว้ย มันบ่ฮักเจ้าของมีแต่ตำรวจเนี่ยเขาเอาไป เขาเอาเข้าคุกเลยแหละเห็นบ่กินยาบ้า หนังสือพิมพ์มื้อนี้ขาขา ปาดคอแม่ปาดคอพ่อ เออ หนังสือพิมพ์มื้อนี้ ตายย้อนลูกตายย้อนลูก ลูกบ่ดี เกิดมาเป็น ทรพีฆ่าพ่อฆ่าแม่ นี่จะให้ดี เอามาบวชเอามาเฮียนเป็นพระเป็นเณร ศึกษาศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าไปไว้เป็นที่ตั้งที่เพิง มโหซ่า เบิ่งเจ้าของทำไมบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอื่นทำไมเบิ่งเก่งแท้เบิ่งอื่นๆ บัดเบิ่งโทรศัพท์อยู่มือนี่ว่าเบิ่งเก่งแท้ บัดเบิ่งโตเจ้าของเลยเบิ่งใจเจ้าของ เบิ่งกายภายนอกก็จังเข้าไปหาจิตทางใน เบิ่งกายเบิ่งจิต อันนี้ไปเบิ่งแต่โทรศัพท์ มันบ่เบิ่งเจ้าของซะเจ้าของยืน เจ้าของเดิน เจ้าของนั่งเจ้าของนอน เจ้าของไปเจ้าของมาสมาธิบ่ฮู้จัก เจ้าของกินข้าวเจ้าของกินน้ำสมาบ่จัก กินแซ่บบ่แซ่บสมาธิบ่ฮู้จักกินน้อยกินหลายสมาธิบ่ฮู้จัก เจ้าของเป็นผู้กิน ให้ไผให้ให้ไผเบิ่งให้พ่อแม่ก็เศร้าป้อนได้ใหญ่แล้ว แต่กี้แม่ป้อน ลูกไห้ก็เอาข้าวให้กิน ลูก นอนบ่หลับก็เอานมมาให้ดูด นมแม่ก็ป้อนข้าวแม่ก็ป้อน ใหญ่ปานนี้นึกสิบ่ฮู้จัก เบิ่งเจ้าของบ่ได้บ่เบิ่งเจ้าของว่า เบิ่งเจ้าของบ่ได้บ่ เบิ่งจนบ่เบิ่ง ดูจนบ่ดูดูจนบ่ดู ดูแต่เขาตัวเฮาบ่ฮู้เบิ่งแต่เขาตัวเฮาบ่เบิ่ง บ่รักษาเจ้าของปานนั้นเด้อบ่ คันบ่รักษาบ่ได้เด้อ แล้วเราโจรเขาก็มาเอาแล้ว เลยไปกินเหล้ากินยาไปกินยาบ้ายาอี สูดกัญชายาฝิ่น เฮ็ดไปน่ะไปลักเล็กขโมยน้อยเข้าสวนผักลักสวน หญ้าไปกลางคืนยืนตารางลักเก็กลักน้อยลักไก่ลักกาลักปูลักปลา อืม ลักเบ็ดเห็ดแห้วเขา ของรักษาเจ้าของบ่ได้ไปหาเฮ็ดจังซั่น มันคนรักษาเจ้าของได้บ่เฮ็ดดอก เฮ็ดมันบ่ดีเด้เฮ็ดของเพิ่นมันบ่แม่นของโต เอาของเพิ่นมันบ่ดี มันมีโทษ เป็นหยังมันจังมีโทษกูไปเอาของเขาเดี๋ยว ไปดักของเขาไปปล้นของเขาไปจี้ของเขาไปลักเล็กขโมยน้อย ตีนสั่นมือฮี่เอาของเพิ่นมาเป็นของโตสั่นแหละ มันคนบ่รักษาเจ้าของเว้ย รักษาบ่ได้บ่คิดว่า บ่ได้บ่คิดว่ารักษาเจ้าของ ยืนซะมันสิบ่จักเดินเด้อบ่จักนั่งเจ้าของ ยืนเดินนั่งนอนซะมันสิบ่จักบ่เบิ่งเจ้าของ เบิ่งแต่ผู้อื่นตัวเจ้าของผัดบ่เบิ่ง เห็นแต่เขาตัวเราก็บ่เห็นรู้แต่เขาตัวเราก็บ่รู้ รู้แต่เขาตัวเราก็บ่รู้ เบิ่งเขาเบิ่งเฮารู้เขารู้เรา จักหน่อยมันสิฮู้ทั้งสองทางคันเบิ่ง จักขุแปลว่าตาญาณคือปัญญาคันมีปัญญาตามันสิเห็นทั้งสองทาง มันบ่เห็นหน้าเดียวมันบ่เห็นหน้าเดียว มันเห็นหน้าเดียวเขาเรียกว่าซ่านซ่านแปลว่ามันเพ่งมันจ้องมันมองเบิ่งแต่ผู้อื่น ซ่าน อันญาณนี่มันมันสิเห็นทั้งเขาทั้งเฮา มันสิฮู้ทั้งเขาฮู้ทั้งเฮาจักขุ แปลว่าตา ญาณคือปัญญาตาปัญญามันสิเบิ่งทั้งนอกเบิ่งทั้งในฮู้เขาฮู้เฮา บ่อยากไล่บ่ปัญญา จะเป็นคนโง่บ่ เห็นแต่ผีบ้าแล้วบ่บ่บ่มีปัญญา ตบไม่มีแมงวันอยู่ตามถนนหนทาง อยู่ตามฟุตบาทตลาดตะฮี่อยู่ในเมืองในนา นั่งตบไม่มีแมงวันอยู่ ถือกระเป๋าน้อย ถือกระป๋องน้อยขอเงิน มันเป็นผีบ้าเนี่ย ตัวยังเป็นบ้าอยู่ สร้างเป็นสร้างบนเบิ่ง เป็นเด็กในมือนี้เป็นผู้ใหญ่ในมือหน้า เป็นเณรมือนี้เป็นพระในอนาคตข้างหน้า ปางน้อยสำเรียกรู้เรียนคุณ เมื่อใหญ่ย่อมหาทุนทรัพย์ไว้ เมื่อกลางแก่แสวงบุญทำชอบ เมื่องอมแล้วจะทำใดได้ทุกล้วนอนิจจังเท่าแล้วเท่าแล้วเท่าแล้วสิเฮ็ดหยังได้ แต่น้อยยังบ่ฝึกฝนตัว เป็นเด็กในมือนี้สิเป็นผู้ใหญ่ในมือหน้า เป็นเณรในมือนี้ก็สิเป็นพระในอนาคตข้างหน้า เมื่อ <coughs> อายุพ่อก็บวชเป็นพระ ก็บ่ฝึกฝนตนตัวจังดี โอ้ยบ่จักซอยเจ้าของมันก็ซัวแล้วเว้ย ให้ไผมาซอย พ่อแม่ก็เฒ่าแก่ซะละ ผู้ละคนพ่อแม่ก็ตายหนีจากเน่าเขาลงผีหนีไปแล้ว ให้ไผมาซอยเจ้าให้ไผมาซอยเจ้า นับมือสิใหญ่ บ่ได้มองจักความ ซอยตัวเองบ่ได้ คนมีปัญญาคนมีความรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ไปอยู่ไสก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพง มันรักษาตัวบ่ได้แล้วเอาละไปบ่บ่ได้บ่สังคมเขา เฮ็ดให้เขาเกิดสังคมเบื่อหน่าย เบิดเอื้อมระอาบ่อยากพูดอยากจานำดอกเป็นคนบ่ดี มันคนดีน่ะคนมีปัญญาคนรักษาตัวดีรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตัวสัมมาคารวะ ต้นไม้มีกิ่งกะ ต้นไม้ มีผลดก ต้นไม้มีผลดกกิ่งก้านย่อมอ่อนลง ผู้ฉลาดย่อมรู้จักอ่อนน้อมต่อสถานที่ต่อครูบาอาจารย์จักต่ำจักสูง จักเพิ่นจักโต โตจังไหนโตน้อยส่ำใดโตใหญ่ส่ำใดครูบาอาจารย์น้อยส่ำใดใหญ่ส่ำใดรู้จักกาลเทศะ มีความมีความอ่อนนอบน้อมถ่อมตัวสัมมาคารวะเด็กดี เป็นศรีของศาสตร์เด็กฉลาด ทำให้พระศาสนาเจริญ เด็กดีเป็นศรีของศาสตร์เจ้าหน่อยดีเณรดี ทำให้พระศาสนาเจริญ ตัว ชื่อได้บ่ได้ว่า ชื่อบ่ได้ ผู้บอกท่านชื่อบ่ได้บ่
จำได้ไหมลูกครูถามจำได้ไหมที่ครูสอนจำได้ไหมคะ
บ่ขึ้นบ่ได้ได้เนี่ยบ่ ให้เบิ่งเจ้าของเท่านั้นให้เบิ่งเจ้าของ ผู้บ่ให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งเจ้าของ เวียกก็บ่มีงานก็บ่ได้สร้าง ให้เบิ่งเจ้าของการยืนการเดินการไปการมา ให้เบิ่งเจ้าของเจ้าของย่างเจ้าของเดินเจ้าของไปเจ้าของมาเจ้าของอยู่เจ้าของกิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มีสติตาในตาในตาสติ ตาสติเบิ่งเจ้าของ แล้วมันจะเกิดปัญญา สติมากกับปัญญาเกิดเท่านั้น ปัญญามีกับสติเกิด มีสติแล้วปัญญามันมีเองมันมีเองมันเอา เดี๋ยวให้มีสติต้องให้มีสัมปัญญาสติกับปัญญามันจะกลมกลืนกันดอก มีสติมาปัญญาเกิดสติมีปัญญาเออ เออปัญญามีสติเกิด สติปัญญาเขาไปคู่กันมาอยู่ดอกมีเนาะก็มีผู้นึงดอก ให้เบิ่งเจ้าของเอาสติเบิ่งเจ้าของซะก่อน เห็นบ่ล่ะ เอาออกปันนี่